สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับโตแซ่บนัวอีกแล้วครับมื้อนี้ผมสิมากินยำครับ แต่บ่รู้ว่ายำหยังครับ ไปกินกันเลยครับ สั่งยำได้เนี่ยครับ เอาเผ็ดอยู่ครับ ถุงจักบาทครับ ครับครับ ด่วนๆนะครับ ครับครับ กินกันเลยครับ กินครับ แกะกินครับ บรีรออย่างเลยครับหิวครับหิวหิวหิว เอาไปครับ โอ้เก็บครับเก็บเก็บหาเอา
แบ่งอ้ายแหน่
ซิมซิมครับซิมซิม
แบ่งอ้ายก่อน
กินเลยครับ แซ่บด้วยครับ จะไว้รสชาติเดียวครับ แซ่บอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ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  แซ่บอุบัติ
สภาพอากาศตอนนี้เป็นจั่งใดครับ
เหมือนฝนจิตตกครับฟ้าที่ห้องครับลมจิมาครับ ฟ้ากินครับฟ้าเอ็ด สำหรับที่นี่อย่าลืมกดแชร์กด subscribe พวกผมด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนครับฝนจิตตกครับ bye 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 ใหญ่ๆ